ต่อมาเป็นบทเรียนสุดท้ายครับ คือปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาอันทรงพลังที่ห้ามนำไปใช้ในทางที่มันผิดเด็ดขาด แต่ผมมองว่าเทคนิคที่เขาบอกไว้ในเล่มเนี่ย มันก็เป็นเทคนิคที่นักขายของหรือว่านักขายตรงเนี่ยเขาใช้กันบ่อยๆนั่นเองนะครับ ซึ่งประโยชน์จากปรากฏการณ์ตัวนี้จะได้ผลก็ต่อเมื่อเราเอาความรู้นะครับจากบทเรียนก่อนๆเนี่ยมาผสมผสานและนำมาใช้ให้มันมีประสิทธิภาพให้มันได้มากที่สุดครับ ผมจึงแนะนำว่าก่อนอื่นที่จะมาดูคลิปนี้นะผมมองว่าเราควรที่จะตั้งใจศึกษาในบทเรียนก่อนๆก่อนนะครับ เรามาดูปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่หนึ่งกันครับ หรือที่เรียกง่ายๆคือ pacing เทคนิคที่ทำให้คู่สนทนารู้สึกดี pacing คือการที่เราใช้เทคนิคการเพิ่มความสนิทสนมด้วยการปรับท่วงทำนองการพูดให้เข้ากับคู่สนทนา พูดง่ายๆว่าให้เขาพูดด้วยความเร็ว จังหวะ น้ำเสียง และความดังให้เข้ากับคู่สนทนานั่นเองครับ ปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่สอง คือปรากฏการณ์ anchoring เทคนิคที่คนส่วนใหญ่นะครับ เวลาขายของเนี่ยเขาจะชอบใช้ นั่นก็คือเวลาที่เราเห็น ผมยกตัวอย่างง่ายๆ เวลาคุณเห็นสินค้าราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ราคาจริงนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เขาจะตั้งไว้ครับ เขาจะตั้งป้ายใหญ่ๆไว้ว่า ลดจาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็ขีดค่าใช่ไหมครับ แล้วก็เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นั่นแหละครับ คือปรากฏการณ์ anchoring และผมเชื่อนะครับว่ามีคนหลายคนตกหลุมพราง แล้วก็ซื้อไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือแบบ เฮ้ย ลดโคตรเยอะเลยว่ะ จาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ซึ่งถ้าตอนแรกเนี่ย คนขายเขาติดป้ายไว้จ๋าๆว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย บางทีเราอาจจะไม่ซื้อก็ได้ แต่การที่เขาเขียนป้าย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็มาขีดค่าให้เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย โอกาสการที่เขาจะขายได้กลับมีมากกว่า นั่นนะครับ เขาเรียกว่าปรากฏการณ์ anchoring ปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่สามครับ หรือว่าเรียกง่ายๆคือปรากฏการณ์ Diderot มันเรียกยากกว่าเดิมป่าวะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับ นี่คือปรากฏการณ์ Diderot ให้ผมยกตัวอย่างง่ายๆในปรากฏการณ์เนี้ย คือเวลาหลายคนซื้อรถอ่ะ ผมขอยกตัวอย่างคนรวยหน่อยที่ซื้อ Porsche หรือว่า Porsche นะครับ เวลาที่เขาซื้ออะไรพวกเนี้ย คือเขามีตังค์อยู่แล้ว เวลาที่คนขายจะนำเสนอแบบพวงกุญแจรุ่นพิเศษนะครับ เฉพาะคนที่ซื้อรถรุ่นนี้ แล้วก็แถมไปด้วยฟิล์ม แต่ว่าคุณก็แค่ออกตังค์เพิ่มอีกสักไม่กี่หมื่น หรือว่าไม่กี่แสน แน่นอนนะครับว่าคนรวยเหล่านั้นก็พร้อมที่จะจ่ายอยู่แล้ว นั่นคือเทคนิคการขายหรือว่าปรากฏการณ์ Diderot <laughs> เรียกยากใช่ไหมนะครับ แต่นั่นแหละครับ นั่นคือสิ่งที่ทำให้คนหลายๆคนชอบที่จะซื้อของที่มันชุดๆเป็นชุดอะนั่นคือเหตุผลที่คนเราส่วนใหญ่ชอบที่จะซื้ออะไรที่มันเป็นชุดๆ ยกตัวอย่างอย่างยาหรือว่าเครื่องสำอางที่แบบว่า เอ่อซื้อมาหนึ่งขวดอาจจะเป็นเจ็ดสิบเก้าแต่ว่าแพ็คนึงเนี่ยถ้าซื้อได้ห้าขวดแต่ว่าเจ็ดสิบเก้าใช่ไหมถ้าห้าขวดก็เท่าไหร่อ่ะก็ประมาณไม่ไม่เกินห้าร้อยแต่ว่าถ้าคุณซื้อทั้งห้าขวดเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะจ่ายเพียงสองร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะบางทีต้นทุนอาจจะน้อยกว่านั้นแต่เขาก็ใช้เทคนิคนี้ในการที่ทำให้เราเนี่ยซื้อของของเขานะครับซึ่งเทคนิคนี้ก็เอาไปใช้ในการขายได้นะครับแต่ว่าผมก็มองว่าเป็นเทคนิคที่คนขายหลายๆคนใช้นะครับเทคนิคสุดท้ายครับหรือว่าเทคนิคที่เรียกง่ายๆว่า reframing เทคนิคที่ใช้ในการควบคุมความรู้สึกคน reframing คือการเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อสิ่งหนึ่งให้ต่างไปจากเดิมเช่นเปลี่ยนจากการมองว่าเหลือน้ำแค่ครึ่งแก้วเป็นเหลือน้ำตั้งครึ่งแก้วด้วยเงิน สามแสน เยนชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปถ้าเปลี่ยนเป็นคนไทยก็อาจจะเป็นแค่เงิน สามแสน ก็จะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปถ้าลงทุนด้วยเงินเดือนแค่เดือนเดียวชีวิตในอีกหกสิบปีข้างหน้าก็จะเปลี่ยนไปในบทตัวนี้อาจจะใช้ในแง่ของการลงทุนถ้าเราคิดว่าเอ้าเงินแค่ หนึ่งพัน บาทที่เราลงทุนเนี่ยมันจะได้อะไรนักหนาก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากลงทุนแต่ถ้าเราคิดว่าเอ้าเราลงเงินเราลงทุนแค่ หนึ่งพัน แต่ว่าในอนาคตเนี่ยสามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้การคิดแบบนี้ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยอยากลงทุนได้เช่นกันโดยพื้นฐานแล้วนะครับมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนไหวกับเรื่องที่ขาดทุนมากกว่ากำไรเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเทคนิคนี้นะครับก็เป็นเทคนิคที่เราควรจะใช้ในทางที่มันมีประโยชน์ต่อชีวิตเรานะครับอย่างเช่นการที่เราบอกกับตัวเองว่าการออกกำลังกายมันยากมันเหนื่อยเนี่ยมันขี้เกียจอ่ะมันไม่เป็นไรหรอกเรายังแข็งแรงอยู่แต่ถ้าเราคิดในอนาคตหกสิบปีข้างหน้าที่แบบว่าเราจะกลายเป็นคนที่แข็งแรงเรายังวิ่งได้อยู่กับเพื่อนของของเราหลายๆคนที่แบบว่าต้องใช้ไม้เท้าหรือว่าต้องใช้วีลแชร์ในการเดินมันก็จะทำให้เราเปลี่ยนมุมมองว่าเออเราก็ออกกำลังกายดีกว่านี่คือเทคนิคครับที่ผมใช้ตลอดแล้วก็ทำให้ทุกวันเนี้ยผมออกกำลังกายได้ตลอดเลยและนี่คือบทเรียนสุดท้ายครับปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาอันทรงพลังที่ห้ามไปใช้ในทางที่มันผิดเด็ดขาดผมหวังว่านะครับบทเรียนทั้งหมดที่ผมได้สอนแล้วก็เอามาเล่าต่อเนี่ยหวังว่าทุกคนจะเอาไปใช้ในทางที่มันดีขึ้นแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันนะครับเอาจริงๆหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่เอาจริงๆอ่านแค่ไม่กี่วันเนี่ยก็จบแล้วแหละแต่ว่าผมเนี่ยใช้เวลาในการอ่านเกือบสองอาทิตย์เพราะว่าผมต้องการที่จะเอามาใช้แล้วก็จำมันให้ได้นะครับแล้วก็เอามาถ่ายทอดให้มันดีที่สุดนะครับนี่ก็เป็นพอดแคสต์หรือว่าการสรุปหนังสือที่แบบว่ายาวที่สุดครั้งแรกของผมเลยนะครับน้ำเสียงอาจจะดูยังไม่ค่อยชินนะครับก็จะพยายามปรับปรุงแล้วก็พยายามหาหนังสือดีๆมาสรุปอีกนะครับผมก็ต้องการที่จะแยกเป็นเนื้อหาเนื้อหาไปเนาะผมก็จะแยกเป็นตอนไปเพราะว่า อันดับแรกเลยนะครับ คือเราอยากที่จะเป็นช่องที่สรุปหนังสือได้ค่อนข้างละเอียดครับ เพราะว่าถ้าเราจบในคลิปเดียวแบบว่าหนึ่งชั่วโมงยาวเนี่ย มันก็ทำได้นะ แต่ผมรู้สึกว่าพอเราแยกมาแต่หัวข้อให้มันละเอียด แล้วเดี๋ยวผมค่อยมารวมคลิปที่หลังเนี่ย มันน่าจะดีกว่า เพราะว่าผมก็ได้อ่านหนังสือให้มันละเอียดมากขึ้น สรุปได้มากขึ้น แล้วก็คุณก็จะได้รับความรู้ที่มันมีประโยชน์ต่อชีวิตของคุณ แล้วก็ชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนื้อหาที่มันละเอียดแล้วก็สรุปได้โอเคเนี่ย มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของทุกคน ก็หวังว่าทุกคนจะติดตามในหนังสือซีรีส์ต่อไปนะครับ ก็จะพยายามหาหนังสือดีๆมาสรุปให้ทุกคนเข้าใจอีกครั้งนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ